มิตรแข้งพรีวิวฟุตบอลไทยลีกทุกสัปดาห์สำหรับศึกไทยลีกสุดสัปดาห์นี้จะลงเตะกันทั้งหมด 7 คู่ครับวันเสาร์3คู่และวันอาทิตย์อีก 4 คู่โดยคู่ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้นำโดย 2 ทีมคู่รักคู่แค้นเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC โดยในวันเสาร์ครับเตะกันทั้งหมด 3 คู่ครับสุโขทัย FC พบกับราชบุรี FC ในเวลา 18 นาฬิกาพีทีประจวบ FC พบกับโปลิสเทโร FC ในเวลา 18:30 น.และหนองบัวพิชญ FC พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเวลา 19 นาฬิกาโปรแกรมวันอาทิตย์ครับ True Bangkok United พบกับรีโอเชียงรายเวลา 17:30 น.ขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับจ่าฝูงชลบุรี FC เวลา 18 นาฬิกาและลำปาง FC พบกับนครราชสีมามาด้า FC เวลา 18 นาฬิกาและคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์เป็นบิ๊กแมตช์ประจำไทยลีกครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับการท่าเรือ FC แล้วมาดูความเคลื่อนไหวของทางเกมวันเสาร์กันบ้างครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับโดยทางด้านหนองบัวพิชญะนั้นมาดามจอยรองประธานสโมสรหนองบัวพิชญะ FC ได้ร้องขอให้บริษัทไทยลีกพิจารณาเลื่อนเกมไทยลีกที่หนองบัวพิชญะ FC มีโปรแกรมเปิดบ้านพิชญะสเตเดียมพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้เป็นกรณีพิเศษเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูและไม่สามารถยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แต่ทั้งนี้ครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมถึงบริษัทไทยลีกจำกัดได้ส่งหนังสือแจ้งไปยังทุกสโมสรขอความร่วมมือแสดงความไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตด้วยการยืนสงบนิ่ง1 นาทีก่อนเริ่มเกมการแข่งขันทุกสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้มาดูที่ความพร้อมของทางหนองบัวพิชญะครับ7 นัด 1 แต้มหากมองกันแค่ตารางคะแนนก็ต้องคงถอนหายใจกันเฮือกใหญ่กับผลงานที่ยังไม่ออกไปตามเป้านะครับอย่างที่รู้กันในไทยลีกไม่ง่ายนะกับการแย่งชิงแต่ละแต้มแต่ละประตูจากคู่แข่งซึ่งมองอีกมุมหากใครได้ติดตามดูการแข่งขันทุกนัดก็จะเห็นว่ารูปเกมการบุกเข้าทำมีความชัดเจนมีความเร้าใจขึ้นเรื่อยๆเหลือเพียงแค่จังหวะสุดท้ายในการทะลวงประตูเท่านั้นครับที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ก็นับว่าเริ่มเห็นแสงสว่างขึ้นมาเรื่อยๆและยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่โค้ชวังและนักเตะต้องแก้ไขให้ได้เพราะหากว่าแนวรุกคำเป้าเจอได้อย่างต่อเนื่องสไตล์การเล่นวิ่งไล่วิ่งชนตลอดเกมแบบนี้เจอใครก็ไม่ต้องกลัวครับมาดูทางด้าน BG กันบ้างครับทางเจ้ายิมวรชิตครับก็เผยว่าตอนนี้ทีมกำลังกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะเมืองทอง3-0 แล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมนั้นยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ไทยลีกพร้อมประกาศพาทัพเดอะแรบบิทเก็บชัยชนะนัดแรกในฐานะทีมเยือนในเกมที่จะพบกับหนองบัวพิชญ FC นะครับโดยเจ้ายิมกล่าวถึงความพร้อมของทัพเดอะแรบบิทว่าก็รู้สึกดีใจที่สามารถเก็บ3แต้มได้จากนัดที่แล้วซึ่งก็ยังช่วยให้ทีมเนี่ยอยู่ในเครือข่ายของทีมที่ลุ้นแชมป์และแน่นอนว่าเป้าหมายของเราคือต้องการ3แต้มในทุกๆนัดอีกทั้งผลงานล่าสุดยังช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีมได้ต่อไปโดยเฉพาะการเจอกับหนองบัวพิชญะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ยากที่เราจะต้องไปเยือนแต่ถึงอย่างไรตอนนี้เราเองก็มีความพร้อมสำหรับเกมนี้เป็นอย่างมากในการเจอกับหนองบัวแม้ว่าพวกเขาจะอยู่อันดับสุดท้ายและยังไม่ชนะใครก็ตามแต่พวกเราก็ประมาทไม่ได้เพราะพวกเขาได้เล่นในบ้านและมีกองเชียร์คอยสนับสนุน ที่สำคัญครับเรามีบทเรียนจากปีที่แล้วที่ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ทั้งเหย้าและเยือน ซึ่งจุดเด่นของหนองบัวผมมองว่ามีการเล่นลูกโต้กลับที่ดี มีนักเตะต่างชาติที่มีความสามารถและความเร็ว และยังมีลูกตั้งเตะที่อันตราย ซึ่งเราเองก็ต้องเตรียมรับมือตรงจุดนี้ให้ได้ เพื่อเก็บชัยชนะในฐานะทีมเยือนครั้งแรกของฤดูกาลนี้ให้ได้บทวิเคราะห์เกมนี้ครับก็น่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ BG น่าจะเบียดชนะเจ้าถิ่นเก็บ 3 แต้มเพื่ออยู่ในกลุ่มนำต่อไปครับเรามาดูเกมบิ๊กแมตช์ในวันอาทิตย์กันครับกิเลนผยองเปิดบ้านดวลกับสิงห์เจ้าท่าซึ่งยังยึดข้อตกลงเดิมงดแฟนบอลทีมเยือนเข้าชมในสนามเป็นปีที่ 6 ติดต่อกันเกมรีโวไทยลีก 2022-2023 ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับการท่าเรือ FC จะยังไม่ให้แฟนบอลทีมเยือนเข้าชมในสนามหลังกิเลนผยองในฐานะเจ้าถิ่นส่งหนังสือแจ้งฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกเพื่อยืนยันถึงเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแฟนบอลทั้งสองทีมเคยเกิดข้อพิพาทกันหลายครั้งครับรวมถึงเหตุการณ์ร้ายแรงที่แฟนบอลตีกันในฤดูกาล 2014 และ 2016 ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งนับตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมาทั้งสองทีมก็ทำข้อตกลงร่วมกันว่าถ้าหากทีมใดเป็นฝ่ายมาเยือนจะไม่อนุญาตให้แฟนบอลตามเชียร์ที่สนามเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงเกมในวันอาทิตย์นี้ตามข้อตกลงเดิมทางด้านในเคนายครับอดิศักดิ์ไกรสอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งแรกนั้นที่มีอาการบาดเจ็บโดยขณะนี้พักรักษาตัวเผยว่าความเชื่อมั่นของในทีมนั้นยังดีอยู่แต่ทุกคนต้องมีจิตใจที่สู้และแข็งแกร่งเพื่อกลับมาทำแต้มอีกครั้งกิเลนผยองออกไปพ่ายแพ้แก่ BG ปทุมยูไนเต็ดครับในโปรแกรมไทยลีกนัดที่ผ่านมาก่อนวันที่นี้เตรียมเปิดบ้านรับมือกับการท่าเรือ FC ที่ต้องการคะแนนเช่นกันผู้เล่นเจ้าของหมายเลข11กล่าวว่าเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขาและทีมแพทย์เลยเปลี่ยนตัวออกมาเพื่อไม่ให้อาการบาดเจ็บรุนแรงมากขึ้นและตอนนี้อยู่ในช่วงพักรักษาตัวเพื่อให้กลับมาซ้อมโดยเร็วที่สุดแม้ผลงานของทีมตอนนี้จะยังไม่ดีขึ้นแต่สิ่งที่เราได้ทำก็คือการเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขทุกคนในทีมยัง support ซึ่งกันและกันสิ่งที่จะทำให้กลับมาได้คือจิตใจที่แข็งแกร่งและหวังว่าเกมในบ้านกับท่าเรือเกมนี้ครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของทางเมืองทองเช่นกันโดยทางด้านของการท่าเรือ FC นั้นก็ได้กองหลังคนสำคัญกลับมาเช่นกันครับทางด้านเอเลียสดอเลาะนั้นก็ยืนยันว่ายังเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับแม้ว่าล่าสุดจะยังไม่ชนะใคร4นัดติดต่อกันแต่บรรยากาศในทีมนั้นดีมากแม้ว่าฝนจะส่งผลทำให้การฝึกซ้อมเนี่ยทำได้ยากขึ้นสนามก็ต้องรับมือกับน้ำฝนที่เป็นจำนวนมากแต่ทางเราก็พยายามหาแผนเตรียมรับมือครับและยังเชื่อมั่นในตัวโค้ชและเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าเราจะทำผลงานดีได้ในปีนี้และก็ตื่นเต้นที่ได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งบทวิเคราะห์เกมนี้ครับเชื่อว่ากุนซือทั้ง2ทีมนี้ก็เก้าอี้ร้อนทั้งคู่และทั้ง2ทีมก็ต้องการแต้มทั้งคู่ผลของเกมนี้น่าจะแบ่งกันไปคนละ1แต้มครับสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของไทยลีกสัปดาห์นี้เราข้ามกันมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ของวันเสาร์นี้ครับคู่ที่หยิบยกกันมาพูดถึงก็คือ เรือใบสีฟ้าเวลานี้ครับรั้งรองจ่าฝูงของตารางคะแนนครับจะต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันครับโดยผลงานของเจ้าบ้านยังร้อนแรงต่อเนื่องลงเล่นในลีกมาแล้ว 8 เกมครับชนะ 6 เสมอ 2 และเป็นทีมเดียวเท่านั้นที่ยังไม่แพ้ใครเลยส่วนผลงานล่าสุดลงเตะในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก็เปิดบ้านไล่ถล่มโคเปนเฮเกนไปแบบขาดลอย 5-0 ความพร้อมในการทำศึกนัดนี้ครับทีมยังเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บทั้งคาวินฟิลิปจอห์นสโตนรวมทั้งคลายวอลเกอร์ช่วยลงสนามอย่างแน่นอนแล้วส่วนแต่ละคนอื่นยังอยู่กันครบอยู่ที่ว่าจะจัดทีมแบบไหนคาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมจะส่งเออร์ลิงฮาแลนด์ลงลาดตะข่ายในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมและมีแจ็คกี้ลิดฟิลโฟเดนเป็นปีกสองข้างส่วนแดนกลางมีเบร์นาโดซิวากับเควินเดอบรอยครับเป็นตัวขับเคลื่อนเกมขณะที่แนวรับรูเบนดีอาร์สจะลงเป็นตัวหลักร่วมกับชูอัลคันเซโลส่วนทัพนักบุญแดนใต้เวลานี้หล่นไปอยู่อันดับที่ 16 ของตารางแล้วเนื่องจากผลงานช่วงที่ผ่านมาย่ำแย่แบบสุดๆลงเตะ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ไปถึง 4 และเป็นการแพ้ติดต่อกันมา 3 นัดรวดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆครับก็ยังแพ้เอเวอร์ตันไป1-2 ส่วนสภาพทีมในนัดนี้ครับจะช่วยใช้งานวาเลนติโน ลิฟราเมนโตและโรเมโอ ลาเวีย 2 แข้งดาวรุ่งฟอร์มแรงเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่บรรดาแกนหลักคนอื่นๆไม่มีรายงานบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับเกมนี้ลาพาเซฮุเซลกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการให้เชกูมาล่ากับเชดามเป็นคู่หัวหอกล่าตะข่ายส่วนแดนกลางจะมีเจมส์วอร์ดพาวและสจวตอาร์มสตรองคอยทำเกมขณะที่แนวรับดูเยคาเลตาคาจะได้ลงต่อเนื่องเช่นเดียวกับอาเมลเบลล่าคอสเซปเจ้าถิ่นยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกนัดไม่มีคำตอบอื่นใดเลยครับนอกจากคว้า 3 แต้มเท่านั้นส่วนทีมเยือนฟอร์มหลังไม่ดีเอาเสียเลยบุกมาเล่นในเกมนี้ก็หวังสร้างเซอร์ไพรส์แบ่งแต้มกลับออกไปให้ได้แต่หากเทียบศักยภาพนักเตะโดยรวมแล้วต้องบอกว่าแมนซิตี้นั้นเหนือชั้นกว่าทุกอย่างเลยครับผมโดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นกำลังฮอตแบบประหลอดแตกยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องมาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่เกมรับร่วมมากๆเสียประตูทุกนัดดูแล้วทีมเยือนไม่น่าจะต้านทานพลังเกมรุกของเจ้าถิ่นไหวเกมนี้หากฟ้าไม่ถล่มยังไงก็มั่นใจว่าเรือใบสีฟ้าจะเปิดรังไล่ทุบนักบุญไปอย่างไม่ยากเย็นอยู่ที่ว่าจะยิงขาดกี่ลูกเท่านั้นเองเรามาดูคู่ในวันอาทิตย์กันครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ของพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลครับเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับอย่างที่ทราบกันดีครับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านั้นกลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวไปแล้วหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลนี้อย่างร้อนแรงด้วยการเก็บชัยชนะ 7 จาก 8 นัดพร้อมถล่มตะข่ายคู่แข่งไปถึง 20 ประตูพวกเขาพลาดท่าแพ้เพียงนัดเดียวในการบุกเยือนแมนยูไนเต็ดทว่าสำหรับเกมในบ้านไอ้ปืนใหญ่ชนะรวดทั้ง 4 นัดซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเอาชนะคู่อริร่วมเมืองอย่างสเปอร์ด้วยนะครับส่วนลิเวอร์พูลแม้จะพ่ายแพ้เพียงนัดเดียวจาก 7 นัดแต่กลับมีผลเสมอถึง 4 นัดและชนะเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นทีมของเยอร์เก้นคล็อปยังมีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนักเตะหลายคนเผชิญปัญหาการบาดเจ็บนอกจากนี้ผู้เล่นที่เหลือก็ดันมาฟอร์มตกพร้อมกันโดยเฉพาะแผงแบ็กโฟร์ที่เสียประตูง่ายดายหลายครั้งการทำคะแนนหล่นเลี่ยราดแบบนี้ส่งผลให้ทัพหงแดงครับมีแต้มตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลถึง 11 คะแนนแล้วในทางทฤษฎีพวกเขายังสามารถลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แต่ในทางปฏิบัตินั้นยากมากๆเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาจบอันดับท็อป 4 ให้ได้ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับเคยปะทะกันทั้งหมด 60 ครั้งในพรีเมียร์ลีกโดยเป็นฝั่งหงส์แดงที่มีสถิติเหนือกว่าจากการชนะถึง 25 นัด ขณะที่อาร์เซนอลชนะ 16 นัด เท่ากับ 2 ทีมนี้เสมอกันมา 19 ครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนอกจากสถิติโดยรวมยังเหนือกว่าแล้ว 14 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลพ่ายแพ้อาร์เซนอลเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 2020 โดยหากใครยังจำกันได้ดีตอนนั้นลิเวอร์พูลการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้พวกเขาผ่อนคันเร่งในนัดที่เหลือของฤดูกาลหรือถ้าหากนับรวมทุกรายการอาร์เซนอลก็ไร้ชัยในการดวลกับลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดโดยชัยชนะครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในเกมคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว 2020 ถึง 2021 ซึ่งวันนั้นอาร์เซนอลชนะไปในการดวลจุดโทษหลังเสมอกันในเวลา 0-0 บทวิเคราะห์ของเกมนี้แล้วครับดูแล้วเจ้าบ้านก็ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องส่วนทีมเยือนนั้นผลงานไม่ดีเท่าไหร่แต่การเจอกันของ2ทีมนี้ก็ยังเชื่อเหลือเกินครับว่าทั้ง2ทีมจะยังคงแบ่งไปคนละ1แต้มสำหรับเกมนี้และนี่เป็นบทวิเคราะห์ของพรีวิวสุดสัปดาห์ฟุตบอลประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ